สวัสดีครับผมกูจองน้องกูเจี้ยว วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูผัดเคยเค็ม ก็เช่นเดิมนะครับ เมนูนี้จะลอยไม่ลอยอยู่ที่เคยเค็มครับ เคยเค็มหรือภาษากลางคือเคยฉลูโอเคกระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป ก็หมูสามชั้นนะครับ ก็จะมีมันเยอะนะครับ อร่อยอร่อย
หอมน่ากินมากเลยนะครับ หมูผัดเคยเค็ม
กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้
เคยเค็มคืออะไรครับโกจอง
เคยเค็มหรือภาษากลางคือเคยฉลูมันก็คือเอากุ้งเนี่ยมาใส่กับเกลือกับน้ำแล้วเอาไปหมักรวมกัน
นี่นะครับ ก็หลายๆคลิปของโกจองนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ความอร่อยมันอยู่ที่เคยเค็มนะครับ นี่ เห็นตากุ้งตัวดำๆนี่ไหมครับ นั่นก็คือกุ้งเคยตัวเล็กๆนะครับ ได้กุ้งเคยมาสดๆ เขาก็พาไปดองกับเกลือ และก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับใช้เวลา 1-2 วัน มันก็จะเปรี้ยว และก็หอมๆนะครับ ตอนนี้มีกลิ่นหอมลอยๆคล้ายๆกะปินะครับ กุ้งเคยเขาก็เอามาทำกะปินั่นเอง แต่ขั้นตอนในการทำกะปิก็คือเขาเอาใส่เกลือแล้วไปตากแดดนะครับ แต่อันนี้ก็คือใส่น้ำและกระดอง เขาก็เรียกว่าเคยเค็มหรือเคยฉลู โอเค เราไปดูว่าโกจองจะผัดหมูเคยเค็มยังไง ตามไปดูกันเลย
อันดับแรกเรามาเตรียมข้องกันก่อน ก็คือมีเคยเค็มนะครับ ก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้หมูสามชั้นวันนี้ก็จองใช้เป็นเนื้อหมูสามชั้นนะครับตะไคร้น้ำตาลน้ำมันหอยน้ำมันหัวหอมข้าวหัวหอมแดง แล้วก็พริกนะครับ
โอเค ของก็ไม่เยอะเลย
โอเค อันดับแรกเรามาหั่นหมูกันก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จองใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับ ก็หมูสามชั้นนะครับ ก็จะมีมันเยอะนะครับ อร่อยอร่อย
ถ้าได้ดูคลิปที่แล้วของโกจองนะครับ ก็จะเป็น เนื้อหมูสไลด์นะครับ ก็แล้วแต่จะใส่เนื้อแบบไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเนื้อ3ชั้น ความมันของ3ชั้นจะผสมกับเคยเค็มนะครับ มันก็จะอร่อย
โอเค เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับ
โอเคนะครับ ผมว่าชิ้นใหญ่ไปก็จ้องให้เล็กกว่านั้นหน่อยนะ ก็หั่นหมูตามที่เราชอบนะครับ ก็หั่นไปชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะ เราก็หั่น หมูชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะครับ พอคำก็พอ โอเค เอาหั่นหมูไป โอ้โหทำไมใช้หมูเยอะจังเลยครับโกจ้อง
ไม่เราใช้แค่1ถ้วยนี้ครับ
ทำไมใช้น้อยอะครับ
เพราะว่าเคยเค็มเรามีน้อยครับ
แล้วก็ให้สัมพันธ์กับเคยเค็มของเรานะครับโอเค
เสร็จแล้วเราก็ซอยหอมกระเทียมตะไคร้พริกนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะเอาไว้ให้ร้อนนะครับ
นี่นะครับ เราก็หั่นหอมหั่นกระเทียมแล้วก็ซอยตะไคร้พริกไว้อย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็เคยเค็มของเราตอนนี้กระทะก็ใกล้ร้อนแล้วนะครับก็จะพร้อมผัด
โอเคกระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมหอมที่เราซอยลงไป แล้วก็ผัดให้หอม
ใส่ปั๊บหอมปุ๊บเลยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู
แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะครับที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ ตอนนี้ก็น่ากินแล้วนะ
พอหมูเริ่มตึงๆแล้วนะครับเราก็ใส่เคยเค็มลงไปนะครับ2ช้อน
นี่นะครับ แล้วก็ใส่พระเอกของเราลงไปนะครับก็คือเคยเค็มสัก2ช้อน แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ไม่ยากนะครับเมนูนี้
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดน้อยกันไหม้นะครับ
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ
ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ
ตามด้วยตะไคร้
พอหมูเหลือมสุกแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำมันห้อยนะครับ เพื่อปรุงรส
มันก็คล้ายๆกับหมูผัดกะปิทั่วไปนะครับนี่แต่พระเอกของเราก็อย่างที่บอกนะครับมันก็คือเคยเค็มนั่นเอง หอมเคยเค็มมากเลยนะครับตอนนี้ เนื้อหมูเริ่มสุกเราก็ปรุงรส เสร็จแล้วเราก็ชิมโอเคนะครับโกจ้องก็จะเริ่มชิมก่อน
อร่อยแล้วนะครับ
เราก็ปรุงรสอย่าให้เค็มมากนะครับเพราะว่าเคยเค็มชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเค็มนะครับโอเคเมื่อปรุงรสถูกใจแล้ว
เมื่อปรุงรสถูกใจแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะครับ
แล้วก็ผัดอีกนิดนะครับให้พริกพอสุกๆนะครับ
เป็นอันว่าเสร็จแล้วปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยครับ
โอเค ง่ายมาก
ตักใส่จานแล้ว เราก็โรยหน้าด้วยหอมซอยนิดหน่อยนะครับ
น่ากินเข้าไปอีกนะครับ
แล้วก็เสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เมนูหมูผัดเคยเค็มนะครับ ก็มันจะมีกลิ่นหอมของเคยเค็มมากๆเลยนะครับ
จริงๆอย่างที่โกจองบอกนะครับ นี่ เราก็โรยหน้าด้วยหอมซอยสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อตัดกับรสของเคยเค็มนั่นเอง นี่เป็นสูตรของโกจองนะครับ กลิ่นหอมเคยฟุ้งน่ากินมากเลย
โอเค ผมจะชิมให้เองนะครับ
นี่นะหมูชิ้น รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวโกจองจะมาบอกนะครับ ให้โกจองเคี้ยวก่อนนะ รสชาติเป็นไงโกจอง
รสชาติก็จะหวานมันมีกลิ่นของเคยเค็มนะครับ
มันก็จะ อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่เคยเค็มนั่นเองนี่
รสชาติมันเป็นเอกลักษณ์นะครับหมูผัดเคยเค็มโอเคคลิปนี้ในง่ายนะครับเมนูหมูผัดเคยเค็มสำหรับคลิปนี้โกจองก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าโกจองจะมาทำเมนูอาหารใต้อะไรให้แลอย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง mahachai Channel นะครับคลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสสำหรับคลิปนี้โกจองไปแล้วครับไปกินหมูผัดเคยเค็มต่อบ๊ายบายครับ
ใครอยากให้โกจองทำเมนูใต้อะไรคอมเมนต์มานะครับไปแล้วคลิปนี้
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ